อยากจะได้กรอบไฮไลท์ลักษณะแบบนี้ในคลิปวิดีโอของเพื่อนทำง่ายๆกับแอป CapCut ครับ สวัสดีครับเพื่อนๆพบกับผมอีกแล้วครับกับนายต่อยักษ์ในช่อง ABOUTBOY SANOM ครับ สำหรับวันนี้อยู่กับแอปพลิเคชัน CapCut อีกแล้วนะครับและวันนี้ผมมีเทคนิคดีๆแล้วก็ง่ายๆมาฝากเพื่อนๆในการทำ background หรือว่าฉากหลังสำหรับการใส่ไฮไลท์ของคลิปวิดีโอในคลิปของเพื่อนๆนั่นเองนะครับซึ่งวิธีนี้สามารถเอาไปประยุกต์ใช้ได้หลายๆรูปแบบด้วยกันนะครับยังไงแล้วเดี๋ยวมาลองดูในคลิปนี้เลยครับ
ครับก่อนเพื่อนๆจะไปชมคลิปนะครับฝากเพื่อนๆกดติดตามนะครับ แล้วก็กดกระดิ่งไปแจ้งเตือนทั้งหมดด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของช่อง ABOUTBOY SANOM นะครับขอบคุณมากครับ
ถ้าเพื่อนๆพร้อมแล้วเข้าไปที่แอป CapCut ได้เลยครับเปิดไปที่แอป CapCut นะครับแล้วก็ไปสร้างโปรเจกต์ขึ้นมาใหม่นะครับในตัวอย่างนี้เราก็ไปเลือกวิดีโอที่เพื่อนๆดาวน์โหลดมานะครับซึ่งถ้าเพื่อนๆไม่รู้จะไปดาวน์โหลดที่ไหนเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์เอาไว้ข้างล่างใต้คำบรรยายนี้เพื่อนๆสามารถดาวน์โหลดแล้วก็มาทำในคลิปวิดีโอนี้ได้เลยครับเลือกไปเลยครับเสร็จแล้วก็กดเพิ่มไปได้เลยครับประมาณนี้นะครับ เราไม่แน่ใจว่าคลิปวิดีโอนี้มีเสียงหรือไม่มีเสียงเรากดปิดเสียงเอาไว้ก่อนเนาะจากนั้นนะครับในส่วนของคลิปวิดีโอนี้นะครับเป็นสีชมพูเราอยากจะปรับเปลี่ยนเป็นสีอะไรก็แล้วแต่เพื่อนๆโดยการใช้คำสั่งฟิลเตอร์นะครับ เลื่อนไปข้างล่างนะครับจะมีคำว่าฟิลเตอร์นะครับ เลื่อนไปขวาสุดจะเป็นคำว่าสไตล์นะครับ อ่าสมมุติผมจะเป็นย้อมเป็นสีเขียวลักษณะแบบนี้ก็ตามที่เพื่อนๆชอบเลยนะครับเสร็จแล้วกดที่เครื่องหมายถูกต้องครับ หลังจากนั้นคลิปวิดีโอเล่นช้าหรือเร็วเรามาดูครับ มันค่อยๆเอื่อยๆนะครับเราอยากจะให้มันเร็วขึ้นนะครับวิธีการก็คือให้เพื่อนๆไปที่คำสั่ง speed หรือว่าความเร็วนะครับ ไปที่คำว่าปกติครับเลื่อนไปเลย เอาสัก หนึ่งจุดเจ็ด นะครับอ่าประมาณนี้ครับลองเล่นดูครับ เขาก็จะเร็วขึ้นมานิดหนึ่งนะครับแต่ถ้ายังไม่เร็วสะใจหรืออะไรยังไงเพื่อนก็เพิ่มความเร็วตามที่เพื่อนๆต้องการเลยนะครับ เอาไป สองเอ็กซ์ เลยอ่ะประมาณนี้แล้วกันนะครับเสร็จแล้วกดกลับครับ กดกลับอีกทีหนึ่งเนาะจากนั้นเราจะไปเพิ่มข้อความที่มันวิ่งสวนทางกันนะครับโดยเราทำแค่หนึ่งครั้งนะครับแล้วเดี๋ยวเราจะคัดลอกกันเนาะวิธีการเพิ่มข้อความนะครับไปที่คำว่าข้อความแล้วก็ไปที่คำว่าเพิ่มข้อความนะครับซึ่งเป็นที่รู้ๆกันอยู่แล้วนะครับว่าแอป CapCut กับภาษาไทยยังไม่ค่อยจะเสถียรสักเท่าไหร่นะครับดังนั้นในตัวอย่างวันนี้ผมขอยกตัวอย่างเป็นการพิมพ์เป็นอักษรภาษาอังกฤษแล้วกันนะครับผมก็พิมพ์เป็นชื่อช่องผมเลยแล้วกันนะครับ เมื่อได้ลักษณะแบบนี้นะครับเราอยากจะได้ข้อความที่ซ้ำๆกันยาวออกไปเรื่อยๆนะครับเพื่อนๆไม่ต้องพิมพ์นะครับทำการคัดลอกนะครับแตะค้างเอาไว้เลือกทั้งหมดแบบนี้นะครับเลือกคัดลอก แล้วก็แตะพื้นที่ว่าง วางครับ วางไว้เรื่อยๆนะครับ วางไปเรื่อยๆนะครับ ถ้ามันยังไม่สะใจเพื่อนๆแตะใหม่อีกครั้งหนึ่งเลือกทั้งหมดเลยนะครับ แล้วคัดลอก แตะแล้วก็วาง แล้วก็วางให้ยาวไปสุดๆเลยนั่นเองนะครับ จากนั้นเราไปเลือกคำว่าสไตล์นะครับ เราจะมาปรับตัวหนังสือนะครับ ตัวอย่างนี้ผมใช้คำว่าบาโรนะครับ ให้มันเป็นตัวเอียงมันจะได้หนาๆนะครับ ส่วนสไตล์ก็แล้วแต่เพื่อนๆชอบเลยนะครับ ชอบสไตล์แบบไหนก็เลือกได้เลยนะครับ หรือจะมาใส่เอฟเฟกต์ของข้อความตามที่มีรูปแบบมาให้ก็เยอะเลยนะครับ ผมก็อาจจะเอาเป็นลักษณะสีแบบ ที่มันตัดกันกับพื้นหลังนิดหนึ่งนะครับอ่าจากนั้นกดที่เครื่องหมายถูกต้องนะครับ เราอยากจะให้ข้อความนี้มันเคลื่อนนะครับ แบบช้าๆ ซึ่งวิธีการนี้เราจะต้องใช้คำสั่ง keyframe มาช่วยนั่นเองนะครับ ก่อนจะใส่ keyframe ไปดึงตัวหนังสือให้สุดก่อนนะครับ ดึงไปเลยครับ ดึงไปให้สุดภาพเลยอ้าวดึงให้สุดไปเลยนะครับ แบบนี้ จากนั้นเราก็จะกำหนดทิศทางของตัวอักษรนะครับ ซึ่งในตัวอย่างนี้ผมก็ทำให้มันเอียงๆลักษณะแบบนี้นะครับ เราก็แค่เอานิ้วนะครับ อ่าปรับไปสักลบยี่สิบนะครับ ประมาณนี้มันก็จะสามารถเคลื่อนได้ไหมมันยาวมากเลยนะครับ อ่าเอาประมาณนี้เนาะ จากนั้นเพื่อนๆก็ไปเพิ่ม keyframe โดยการ แตะเครื่องหมาย keyframe บวกหนึ่งครั้งนะครับ แล้วก็เลื่อนไปจนสุดเลยครับ สุดปุ๊บเราก็บวก keyframe อีกหนึ่งครั้ง จากนั้นเราก็ใช้วิธีการเลื่อนแบบนี้ครับ เลื่อนไปเลยครับอ่า ลักษณะแบบนี้นะครับ เดี๋ยวไปดูครับว่าเขาจะเลื่อนแบบไหนนะครับ ดูครับ เขาก็จะเลื่อนแบบนี้ช้าๆไปเรื่อยๆนั่นเองนะครับ เสร็จแล้วหนึ่งอัน เดี๋ยวอันที่สอง สาม สี่ เราจะใช้วิธีการคัดลอกกันครับ ไม่ต้องทำซ้ำเยอะๆนะครับ ไปกันเลยครับ กดหยุดก่อนเนาะ จากนั้นครับใช้สองนิ้วย่อนิดหนึ่งครับ ย่อให้มันเล็กๆ เราจะได้จัดการง่ายๆนั่นเองนะครับ แล้วก็คลิกที่ตัวอักษรนะครับ จะมีคำสั่งคัดลอกอยู่นี้นะครับ กดคัดลอกไปเลย พอคัดลอกเสร็จแล้วนะครับ เพื่อนๆเลื่อนไปตำแหน่งแรกสุดนะครับ แล้วดึงขึ้นครับ อ่า ดึงขึ้นแบบนี้ นะครับแล้วไปตำแหน่งท้ายสุดครับ ท้ายสุดเป็น keyframe แล้วก็ดึงขึ้นเหมือนกันให้อยู่ตำแหน่งคล้ายๆที่เดิมนะครับ เขาก็จะวิ่งแบบนี้นะครับ ฟืบเห็นไหมครับ คล้ายกันเลย ที่เหลือเพื่อนๆก็ทำข้างบนข้างล่างเอาให้มันเต็มไปเลยนั่นเองนะครับ มาวิธีการก็คือคัดลอก นะครับ ไปตำแหน่งแรกสุด ดึงขึ้นครับ แล้วก็ไปตำแหน่งท้ายสุดของ keyframe ดึงขึ้นครับ ประมาณนี้เนาะ จากนั้นก็กลับมาตำแหน่งแรกนะครับ ทำการคัดลอกอีกครั้งหนึ่ง นะครับ ดึงลงมาครับ เลื่อนไปตำแหน่งสุดท้ายของ keyframe ดึงลงมาเลยครับ อืม ประมาณนี้นะครับ เขาก็จะได้ตัวหนังสือวิ่งฟืบแบบนี้นั่นเองนะครับ อีกครั้งหนึ่งนะครับ อันสุดท้ายแล้วคัดลอกเลยครับ แล้วก็ดึงลงมา แบบนี้นะครับ ไปตำแหน่งสุดท้ายของ keyframe นะครับ แล้วก็ดึงลงมาอีกครั้งหนึ่ง เท่านี้ก็เรียบร้อยแล้วนั่นเองครับ ไปดูผลงานครับ ฟืบเลื่อนมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ในชิ้นที่หนึ่งเราก็เสร็จแล้วเป็นรูปแบบของ background ตัวหนังสือเคลื่อนที่นะครับ เราก็จะทำการ Export เก็บเอาไว้แล้วเดี๋ยวเราไปทำในส่วนของคลิปวิดีโอที่ทับอยู่ข้างบนกับคำว่าไฮไลท์และชื่อช่องของเพื่อนๆนั่นเองนะครับ ความละเอียดนะครับ ผมจะกำหนดเป็น หนึ่งพันแปดสิบ แล้วก็ หกสิบ แล้วกันเนาะ แล้วก็กด Export ออกไปได้เลยครับ เสร็จแล้วเราก็กดเสร็จสิ้นนะครับ จากนั้นเราไปสร้างโปรเจกต์ขึ้นมาใหม่ในการทำกรอบของวิดีโอเรานะครับ กดไปที่เพิ่มโปรเจกต์ขึ้นมาใหม่ครับ เลือกคลิปวิดีโอแรกที่เราทำเลยนะครับ เสร็จแล้วกดเพิ่มครับ จะได้มาลักษณะแบบนี้นะครับ แล้วเราก็ไปเพิ่มในส่วนของกรอบนะครับ วิธีการเพิ่มกรอบง่ายนิดเดียวครับ ให้เพื่อนๆไปที่คำว่า overlay เพิ่ม overlay ครับ ไปที่ stock video นะครับ เลื่อนลงไปครับ จะมีสีขาวอยู่แบบนี้นะครับ ติ๊กเครื่องหมายถูกแบบนี้แล้วก็กดเพิ่มไปได้เลยครับ เขาก็จะมีสีขาวโผล่มาลักษณะแบบนี้ ซึ่งเอาไว้รองรับกับการใส่คลิปวิดีโอของเรานั่นเองนะครับ จากนั้นเราไปดึงนะครับในส่วนของกรอบดึงให้เต็มจอเลยนะครับ หรือว่าเต็มคลิปวิดีโอที่เราทำมาประมาณนี้นะครับ กลับมาจุดแรก แล้วเราก็ไปเพิ่มในส่วนของชื่อช่องและคำว่าไฮไลท์นั่นเองครับ ก็เหมือนเดิมครับ เพิ่มชื่อก็ไปที่คำว่าข้อความนะครับ เพิ่มข้อความนะครับ หรือถ้าใครทำโลโก้ช่องก็สามารถมาแปะตรงนี้ได้นะครับในตัวอย่างผมก็ใช้ชื่อช่องตัวเองเลยแล้วกันนะครับเสร็จแล้วเราก็ไปสไตล์ อยากได้สไตล์แบบไหน ผมเอาสไตล์คล้ายๆนี้แล้วกันเนาะ แล้วก็ไปที่เอฟเฟกต์นะครับ อยากได้ตัวหนังสือที่มันเด่นๆนะครับ ก็ประมาณนี้เลยนะครับ ก็ย่อขยายตามที่เพื่อนๆต้องการเลยครับ ก็เอาไว้ประมาณนี้เลยอืมหรือใครอยากจะเพิ่มในส่วนของแอนิเมชันนะครับ ก็เลื่อนไปที่คำว่าภาพเคลื่อนไหว เราใช้คำว่า loop หรือว่าเล่นเล่นวนนะครับ ใช้คำว่าเล่นวนนะครับ ก็อยากได้แบบไหน ผมเอาแบบนี้ดึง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 นิดนิดหน่อยหน่อยนะครับ เสร็จแล้วกดเครื่องหมายถูกต้องนะครับ และเราก็ดึงข้อความนะครับ ให้สุดวิดีโอที่เราทำมานะครับ กลับมาอันแรกสุด และอีกหนึ่งอย่างก็คือการใส่คำว่าไฮไลท์เนาะเราอาจจะคัดลอกนะครับ คัดลอกข้อความข้างบนแล้วดึงลงมาเลยครับแล้วก็ไปเปลี่ยนนะครับ พิมพ์คำว่าไฮไลท์เลยครับ เสร็จแล้วกดที่เครื่องหมายถูกต้องนะครับ อยากจะเปลี่ยนสีก็สามารถที่ไปที่สไตล์นะครับ ไปที่เอฟเฟกจะเอาสีอะไรแบบไหนตามที่เพื่อนๆชอบเลยนะครับแบบนี้ก็ได้นะครับ เสร็จแล้วกดที่เครื่องหมายถูกต้องนะครับ เขาก็จะได้ลักษณะนี้นะครับ เสร็จแล้วเราก็ Export เก็บเอาไว้เพื่อนำมาใช้เป็น background พื้นหลังสำหรับวิดีโอไฮไลท์ของเพื่อนๆนั่นเองครับ เลือกความละเอียดนะครับ ผมก็เอาไปที่ หนึ่งพันแปดสิบ หกสิบ เลยเนาะ จะได้ไม่เยอะมาก เสร็จแล้วกดที่ Export ได้เลยครับ อ่า เมื่อเสร็จแล้วก็กดเสร็จสิ้นนะครับ ในส่วนของการใช้งานนะครับ เราก็แค่เพิ่มวิดีโอที่เราทำเสร็จแล้วครับ แล้วก็หาวิดีโอที่เราตัดไฮไลท์เล็กๆ น้อยๆ มาใส่นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ เพิ่มโปรเจกต์ขึ้นมาใหม่นะครับ เลือกวิดีโอที่เราทำเสร็จกดเพิ่มครับ เราจะเอาวิดีโอมาใส่ตรงนี้เราก็แค่เพิ่ม overlay นะครับ บวกเพิ่ม overlay ขึ้นไป หาวิดีโอที่ต้องการนะครับ สมมุติผมใช้เป็นอันนี้เนาะ กดติ๊กเข้าไปแล้วก็กดเพิ่มครับ วิดีโอก็จะมาลักษณะแบบนี้เราก็สามารถที่ติ๊กนะครับ ใช้ สอง นิ้วในการย่อวิดีโอลงมา ให้มันอยู่ลักษณะแบบนี้นะครับ ก็เรียบร้อยเลยนะครับ เราก็ดูไปมันถึงยาวขนาดไหน อ่า ถ้ามันถึงตรงนี้ปุ๊บ เราก็แค่ตัดนะครับ ไปแยกส่วนแล้วก็ลบข้างหลังปุ๊บ แค่นี้ก็เรียบร้อยเป็นไฮไลท์วิดีโอ แล้วก็เอาไปรวมกับการตัดต่อคลิปวิดีโอของเพื่อนๆได้เลยครับ จากนั้นเพื่อนๆก็ทำการ Export ไปเก็บไว้ได้เลยครับ เลือกความละเอียดที่อยากได้นะครับ แล้วก็ไปที่ หกสิบ เลยนะครับ เสร็จแล้วกดส่งออกครับ ก็เรียบร้อยแล้วนั่นเองครับ เพื่อนๆลองเอาวิธีนี้นะครับ ไปทำวิดีโอไฮไลท์ในช่องของเพื่อนๆได้นะครับ ลองปรับปรุงเปลี่ยนแปลงใส่ข้อความหรือว่าใส่เอฟเฟกต์ต่างๆ ได้ตามที่เพื่อนๆต้องการได้เลยนะครับ หวังว่าคลิปวิดีโอนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็คอมเมนต์มาร่วมพูดคุยกับผมได้เสมอครับ และที่สำคัญเลยนะครับ ถ้าเพื่อนๆไม่อยากพลาดเกี่ยวกับการตัดต่อคลิปวิดีโอด้วยมือถือนะครับ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งให้ช่อง ABOUTBOY SANOM ด้วยนะครับ เพื่อที่จะไม่ได้พลาดทุกการแจ้งเตือนของ YouTube นั่นเองครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ บ๊ายบายครับ มีคลิปแนะนำให้เพื่อนๆกดดูได้นะครับ สำหรับใครที่ยังไม่ได้กดติดตามก็กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ